เราจะมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันนะคะ สิ่งที่ต้องใช้ มีไข่ไก่หนึ่งฟอง หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำสะอาด สิบ ลิตร บางบ้านหากมีสิ่งอื่นๆเพิ่มเติม เช่น กะปิ น้ำปลา น้ำตาล นมเปรี้ยว หรือว่าเครื่องดื่มชูกำลังก็นำมาใส่ได้นะคะ มาเริ่มกันเลย
วันนี้แม่ดากับจ๊ะจ๋ามาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นี่ เดี๋ยวเราจะไว้บำรุงในนาข้าวกันอ่ะให้จ๊ะจ๋าตอกไข่ก่อนนะคะอ่ะอุปกรณ์เรามีอะไรบ้างนะคะ มีอะไรอันนี้คืออะไรคะ ไข่ไก่แล้วก็มีน้ำเปล่านะคะ จริงๆ หลักๆก็มีแค่นี้แหละ แต่เราอยากเติมตัวที่จะมาช่วยนะคะ ด้วยนั่นไม่ว่าจะเป็นถ้าบ้านไหนมีน้ำปลาก็ใช้น้ำปลา นี่ ถ้าบ้านไหนมีกะปิใช้กะปินะคะ เอามาละลายน้ำก่อน หรือมีผงชูรสเอามาใช้นะคะ แต่เราไม่ได้เอาผงชูรสมาทำเนาะ เรามาทำจุลินทรีย์แล้วลูกเนาะ
เฮ้ยเล็งว่ะ
อ่าจ๊ะจ๋าตอกไข่เลยใช่ปึ๊บ เปลือกไข่ก็เอาขยำลงไปได้นะคะ ใช่
เอ้ย
ใช่ เอาเปลือกไข่ใส่ลงไปได้เลย แต่ทำให้แตกๆก่อนนะ แม่ทำให้แตกๆก่อน อันนี้เปลือกไข่ก็ขยำใส่ลงไปได้เลยนะคะ เพราะว่าในเปลือกไข่ก็จะมีแคลเซียม มีแร่ธาตุด้วย เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงดียังไง กับต้นพืช กับกับผักของจ๊ะจ๋าเนาะที่เราปลูก กับต้นข้าวที่ต้นข้าวใช่ไหมอ่าจ๊ะจ๋าคนได้เลยค่ะ ไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ สามารถทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ถึงสิบลิตร
เหมือนไข่เจียวเลย
ใช่ เหมือนไข่เจียวเลยลูก อืมอ่ะตีให้เข้ากันเลยนะคะ เข้ากันแล้วนะคะ จริงๆเราใช้แค่แค่ไข่นะคะ อย่างเดียวก็พอ แล้วก็ใช้หัวเชื้อเดิมนะคะ ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แต่ถ้าหากว่าเราอยากใช้ตัวเร่งนะคะ ที่ช่วยในการบำรุงเพิ่ม ใช่ เราก็สามารถเพิ่มได้ที่เรามีบางท่านอาจจะใช้นมเปรี้ยว บางท่านอาจจะมีผงชูรสกะปิน้ำปลาก็ใส่เพิ่มได้ อ่า เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะใส่กะปิที่จ๊ะจ๋าละลายน้ำลงไป ปกติก็แค่หนึ่งช้อนชาก็พอนะคะ เพราะใส่มากก็จะเปลือง อันนี้จ๊ะจ๋าละลายกะปิกับน้ำแล้ว แม่จะใส่ผงชูรสเพิ่ม อืม อ่า ผงชูรสสักนี่แค่นี้ก็พอ อ่ะ เดี๋ยวละลาย ใส่เข้าไปนิดหน่อย เด็กๆก็ทำได้สนุกดีใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปเอามาใส่ในขวดแล้วนะ พร้อมยังนะคะ อย่าลืมนะคะ ไข่หนึ่งฟองสามารถทำได้ถึงสิบลิตรนะคะ น้ำที่นำมาใช้เราใช้น้ำอะไรนะจ๊ะจ๋า หากเป็นน้ำประปาต้องตั้งทิ้งไว้ก่อนเนาะ เพราะมันมีคลอรีนนะ อันนี้เราใช้น้ำสะอาด มาให้จ๊ะจ๋าเทใส่อย่างละครึ่งมีไหมเอาช้อนตักได้ไหมค่อยๆเอาช้อนตักอ้าว
เหมือนจะดำ
อืมค่อยๆเติม
จากกรอกส่วนผสมทั้งหมดแล้วก็ปิดฝานำไปตากแดดหรือวางใต้ร่มไม้ที่โดนแดดนะคะ เป็นเวลาหนึ่งเดือนระหว่างนั้นแต่ละวันหมั่นเขย่าและเปิดฝาเป็นประจำนะคะ แล้วเราสังเกตดูว่าจุลินทรีย์นั้นจะเปลี่ยนเป็นสีแดง ก็คือเติบโตได้เต็มที่ ก็นำมาใช้ได้จ้า